Mad Max นะครับต้องยอมรับว่าแฟรนไชส์จักรวาลนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเอาอย่างมากมายนะครับ รายได้ก็ดูดีไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่มาตลอดสี่ภาคนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลย ผมคงต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยครับว่าผมไม่เคยดู Mad Max สามภาคแรกเลย และไม่ได้อ่าน comic เลยด้วยนะครับ ที่จำได้คือดูแค่ภาค Fury Road นะครับอย่างเดียวเลย ซึ่งภาคนี้เป็นการมาสานเรื่องราวร้อยเรียงให้ตัวภาค Fury Road เนี่ยดูสมบูรณ์มากขึ้น แต่ก็เสียดายครับที่ความโดดเด่นของภาคนี้เนี่ยที่เป็นเรื่องราวก่อนภาค Fury Road เนี่ยมันด้อยกว่าในหลายๆองค์นะครับ มันไม่สามารถดึงความเด่นที่ Fury Road มีมาใช้ได้เต็มที่ เลยเสียดายจุดนี้มากเหมือนกัน แต่ถึงอย่างใดนะครับ ภาคนี้ก็ยังคงสนุกอยู่ดีนะครับ เพราะว่าได้เห็นมุมต่างๆ นานาในแดนกันดารที่ภาคไหนๆเนี่ยก็ไม่ได้ให้เราเห็นนะครับ กับ Furiosa: A Mad Max Saga เป็นภาคที่เล่าเรื่องราวไทม์ไลน์ความเป็นมาของตัว Furiosa นะครับ ก่อนจะมาถึงในภาค Fury Road ต้องเผชิญเรื่องราวอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยผมก็ถือว่าดีเลยนะ และยังคงไอเดียคอนเซปต์โหดดิบเถื่อน ป่าเถื่อนและมันเหมือนเคยนะครับ พร้อมเสียดสีสังคมการเมืองภายใต้ setting โลกที่ล่มสลายในดินแดนกันดารอันรกร้างนะครับที่ต้องต่อสู้แย่งชิงเพื่อความอยู่รอดนะครับ เป็นการสะท้อนสังคมในหลายๆด้าน แล้วก็ร่วมสมัยมากๆ ยังคงนำเสนอความโลภของมนุษย์ได้อร่อยและดีเยี่ยมนะครับ ส่วนการเดินเรื่องครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเดินเรื่องที่ต่างออกไปนะ เป็นการให้เราได้เห็นการเติบโต การพัฒนาของตัวละครนะครับ ทำให้เราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในดินแดนกันดาร เราได้เห็นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ แต่เสียดายครับอย่างที่เกริ่นไปภาคนี้ด้อยกว่า Fury Road มาก แม้ว่า Furiosa นะครับ จะยังคงเอกลักษณ์ได้ แต่ว่ามาตรฐานของภาค Fury Road นะครับ มันสูงกว่านะ ทำถึงกว่านะทำให้องค์รวมของ Furiosa เนี่ย ยังสู้ Fury Road ไม่ได้นะครับลีลายังด้อยกว่าเสน่ห์และความทรงพลังยังเทียบไม่ได้เพราะว่า Furiosa เนี่ยเสน่ห์ของหนังภาคนี้เนี่ยมันดูจางไปหน่อยสำหรับตัวผมนะย้ำว่าสำหรับตัวผมความทรงพลังก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับดูจืดไปหน่อยแต่ยอมรับว่าผมสนุกกับ Furiosa มากๆผมได้รับความอิ่มเอมใจในซีนแอคชั่นจากหนังเยอะมากแต่ที่ผมรู้สึกอย่างนี้เพราะว่า Furiosa เนี่ยมันด้อยกว่าคงเพราะว่าเส้นเรื่องด้วยมั้งมันก็แข็งแรงนะแล้วก็มีน้ำหนักด้วยตัวบทการเล่าเรื่อง แค่ไม่รู้ทำไมนะครับเหมือนตัวหนังเนี่ยมันลืมรสชาติบางอย่างไปเลยทำให้ในตอนจบของ Furiosa เนี่ยมันจางไปนิดนะครับอีกอย่างหนังสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยสำหรับผมแล้วบางซีนเนี่ยมันกระชับได้มากกว่านี้ด้วยนะไม่รู้จะยื้อยืดยาวไปทำไมนะครับทำให้บางซีนเนี่ยผมมีอาการหาวบ่อยมากบางคนนี่ลุกออกจากโรงไปเลยแล้วไม่กลับมาอีกเลยก็มีส่วนตัวคงเพราะว่ามันดู แบบ service แฟนเดนตายมากไปมั้งคนที่ดูแค่ Fury Road เนี่ยเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกนะครับหรือคนที่แวะผ่านทางเข้ามาดูผ่านๆเนี่ยก็แบบอาจจะไม่สนุกก็ได้แต่ผมสนุกนะบอกไว้ก่อนเลยว่าสนุก และอีกอย่างนะตอนจบก็ห้วนเกินไปนะครับความลื่นไหลก็ไม่ค่อยมีในช่วงองก์ท้ายทำให้ส่วนตัวมองว่าหนังเนี่ยมันขาดสมดุลในการเล่าเรื่องไปหน่อย แต่อย่างน้อยตอนท้ายก็ได้เนื้อหาและช่วงเวลาที่เชื่อมกับ Fury Road มานะครับถือว่าคนที่ดู Fury Road เนี่ยแบบผมเนี่ยชื่นใจนะครับแต่ใครไม่เคยดูเลยก็บอกเลยครับว่าไม่เข้าใจ post credit แน่ๆและที่ผมชอบมากในภาคนี้นะครับคือการผจญภัยกับดราม่าที่ Fury Road เนี่ยอาจจะมีน้อยไปหน่อยนะครับในส่วนนี้แต่ Furiosa เนี่ยจัดให้จนผมแบบเฮ้ย รสชาติใหม่นะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่า Mad Max มีการผจญภัยดราม่าแบบนี้ไหมเพราะว่าผมไม่เคยดูแต่สำหรับผมนะครับที่ดูแต่ Fury Road เนี่ยถือว่าใหม่ครับ ทีนี้มาในส่วนของแอคชั่นนะเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุด มันมีลีลาชั้นเชิงในการนำเสนอที่ดีมันสะใจตื่นตาตื่นใจกับหลายๆซีนแอคชั่นนะครับที่ ทำถึงถ่ายทอดได้ถึงคนดูถึงจะยังไม่สะใจและยาวพอนะครับพร้อม เละแบบวินาศสันตโลเท่า Fury Road นะครับแต่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์สำหรับซีนแอคชั่นยังคงยกนิ้วให้ ออกแบบแอคชั่นได้ดีโดนใจจริงๆครับและเข้าใจว่าทำไมแอคชั่นถึงด้อยกว่าเพราะว่ามันถูกทดแทนด้วยการนำเสนอวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นนะครับของจักรวาลนี้นี่เองงานสร้างก็ดีงามครับตื่นตาตื่นใจแม้ ซี จี จะเห็นรอยบ่อยๆนิดๆนะครับแต่ก็ไม่ได้รอยจนน่าเกลียด เสียงประกอบเอฟเฟกต์คือดังสะใจมากครับแค่เพลงประกอบเท่านั้นที่ผมไม่ค่อยชอบคงเพราะว่า Fury Road มันทำออกมาดีมั้งภาคนี้เนี่ยเลยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แถมใช้น้อยมากจนแบบเฮ้ย มันคืออีกหนึ่งจุดเด่นของ ภาคก่อนเลยนะทำไมภาค Furiosa เนี่ยมันน้อยจังวะ ในใจคือคิดงี้เลยครับ ตอนนี้ก็ยังคิดงี้อยู่ ส่วนนักแสดงครับ อันยาเทเลอร์จอย กับการรับบทที่เรียกได้ว่าตัวผมเอง ยังคิดเลยว่าเธอเนี่ยไม่น่าจะไหวกับบทแบบนี้นะครับ พอได้ดูเฮ้ย สลัดภาพจำลุคและ character ของเธอทิ้งไปเกือบหมดเลยนะ ลีลาการแสดงโคตรดี ซีนบู๊แอคชั่นอาจจะไม่ได้ดีมาก ดูแข็งไปหน่อย ยังไม่ทรงพลังมากนะครับ แต่ inner สีหน้าแววตาที่ถ่ายทอดออกมาถึงคนดูเนี่ยมันดุดันมากครับ ส่วนคนที่รับบท Furiosa วัยเด็กนะครับ คือสาวน้อยดาราดาวรุ่งนะครับ ที่เป็นเด็กอยู่เลยนะ ที่กำลังดังอยู่ด้วยนะครับ ความสวยน่ารักตั้งแต่ยังเด็กเนี่ย แล้วก็ลีลากับฝีมือการแสดงของเธอในวัยแค่นี้เนี่ย ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงโดดเด่นมากๆ เอไรราบราวน์นะครับ แสดงดีโคตรเลย inner อารมณ์สุดกว่าคุณจอยอีกครับ ทั้งสีหน้าแววตานะครับ บ่งบอกเลยว่าดาราเด็กคนนี้เนี่ยมีประสบการณ์การแสดงที่สูงมากๆ คริสแฮมเวิร์ดเองก็ใช่ย่อยนะครับ เขาอยู่ในลุคทอแต่ไม่ใช่ทอ พอเขาสามารถสลัดความเป็นทอทิ้ง และแสดงถ่ายทอดเป็นตัวละครลุคโหดดิบเถื่อนที่โรคจิตน่าหมั่นไส้ แต่ก็น่าหลงไหลสุดๆมาด้วยนะครับ เขาทุ่มเทการแสดงลงไปใส่จิตวิญญาณสวมบทบาทเป็นตัวละครเดเมนตัสได้อย่างดีเยี่ยม และเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกประทับใจที่สุดแล้วครับ ความน่าจดจำคือที่สุดนะครับ ทุกโมเมนต์ที่มีคริสแฮมเวิร์ดเนี่ยคือน่าจดจำไปหมด ทรงพลังไปหมดและสนุกสุดๆไปเลยครับ ถ้าหนังเรื่องนี้ขาดเข้าไป ผมว่าคงกลายเป็นหนังรสชาติฝืดเรื่องหนึ่งเลย เขาประคองหนังเรื่องนี้ได้ดีกว่า อันย่าอีกนะ ผมว่าอันย่าเอาไม่อยู่แน่ๆครับ กับสเกลหนังที่ใหญ่ขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นคุณชาลีสเทอรอนเนี่ย ที่เคยรับบท Furiosa ใน Fury Road ก็ไม่แน่ อาจจะเอาอยู่นะครับ แต่เอาเถอะ นี่แค่ความเห็นส่วนตัวครับ แต่ยังไงยังไงหนังเรื่องนี้ก็ยังสนุกและสุดอยู่นะครับ ถ้าจะไปดูก็แนะนำ IMAX ดีกว่าเนาะ ส่วนภาคไทยก็สนุกครับ แนะนำเหมือนกัน ไม่ได้แย่อะไรเลยครับ ภาคไทย เพราะว่าเสียงคุ้นทุกคนแม้แต่พี่คริสเอง เรายังได้ยินนะครับว่าเป็นนักพากย์ที่เป็นเจ้าประจำที่ต้องคนนี้จริงๆอะครับ ถ้ามีพี่คริสอยู่ในหนังเรื่องไหน นะครับ และเรื่องนี้เองก็ได้ นักพากย์นะครับ เสียงพี่คริสเจ้าประจำกลับมาด้วยนะครับ ก็เสียงคุ้นเคยกันเลยไปดูกันได้นะครับ ส่วนหนังเรื่องนี้ ปลูกต้นแอปเปิลที่หำเต็มสิบไปเลยครับ ส่วนคะแนน แปดจุดหนึ่ง เต็มสิบไปเลยครับผม อาทิตย์นี้นะครับมีแต่หนังดีๆเข้านะ แต่อาทิตย์หน้าเนี่ยหกเรื่องนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ดูให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าจะรีวิวลงทันไหมก็ไม่รู้เพราะว่าขนาดนี่สองเรื่องแล้วเนี่ยยังลงไม่ทันเลยเนื่องจากฝนตกนะครับโอเค ช่างมาเถอะครับนะส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าใครฟังมาถึงจุดๆนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดๆไปครับ Adios
คำถามก็ แกไม่ดีพอทำให้มันเป็นมหากาพย์ไหม